ดีค่ะ สวัสดี FC ป้าแจ๋วน้องนาริตาจ้าเบิ้งลูกเบิ้งเบิ้งเบิ้งใส่ถุงเขาสักกะลูกเบิ้งมะนาว
วันนี้เราจะมาแต่งสวยให้คุณหนู
มื้อนี้อาบน้ำค่ะแต่ว่าบ่สระผมให้เพราะว่าเมื่อคืนนี้อาซาแล้วอากาศมันเย็นจักหน่อยก็เลยบ่สระ
จ้ะ อากาศเย็น
เดี๋ยวตอน
สวัสดีวันอังคารสีเหลือง อิหยังจ๊ะอะไรคะ
หัว เบิ่งไปหาเนี่ยมาผมให้เบิ้ง
เอา อ่ะ
อ้าวเรียนเลยจ้าเรียนเลยจ้า จ้า
จ้า
จ้าจ้าจ้า
จ้าจ้าฮัลโหลจ้า
จ้า
ฮัลโหลจ้า
ฮัลโหลคุณแม่จ๋า ฮัลโหล
เอาลมลม
ฮัลโหลจ้า
ฮัลโหลจ้าคนสวย หันมาทางผีมาหันมาทางผีมา
บนนี้เมียนถอดของเอาเอว
เออของยังเต็มอยู่เพราะว่า คุณป้ากับข้าหลานมามามาอ้วนกดให้มา มากดให้กดให้หนูจะฟังอะไรคะ แต๊ดแต๊ดบ่ แต๊ดแต๊ดบ่หนู เอาอะไรคะ เอาแต๊ดบ่มึงเดี๋ยวสิกดให้สิกดให้
หนูมาเลยหาปลาหนูมาหาปลามาเห็นไหม
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยสิมานั่งตัก
หนู มานั่งตักปลาเร็วเร็วมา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  มานั่งตักปลาเร็วมา มา
อ้าวนั่ง
นั่งขาลูก้
โอ เพิ่นคือสินั่งหัวให้คุณป้าแต่งตัวให้แท้เนาะ
อย่าเป่าทวงจี
<laughs> อย่าเป่าตัว
สิได้โดนปันได
อย่าเป่าว่าติ
มัดผมก่อนบ่ได้มัดผมหลายเมื่อละ เออลูกอย่าพึ่งเว่าลูกแต่งตัวสวยค่ะเดี๋ยวป้าจะพาไปเล่นร้านป้ารุน
อากาศดี เอาไปปล่อยเล่นปล่อยแลนอันบ้านพี่เคสก็ได้อันจังบ่มี
เออ ป่วนย่างได้หวานบ่ได้มาดอกมันเนี่ยผม
สิ่ง ไปมัดผมสวยก่อนจ้า ไปมัดผมสวยก่อน
มาค่ะมาทาแป้งหน้าขาวเปิ่นเบิ่นเลยค่ะเรา
<laughs> เออไปทาแป้งสวยๆไป
มามาเร็ว
ทาแป้งมัดผมเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวลาดปลารุ่น
ไปเที่ยวค่ะไปเที่ยวไปเที่ยวเขาจะไปเที่ยวยกมือขึ้น เอฟโทรศัพท์ตัวเอฟ
เอาเอา เออ
เป็นตะลุดมือบอ
<laughs> รถมือก็ซื้อไหม
เป็นตะลุดมือบอ
รถมือก็ซื้อใหม่เลยค่ะ โอ้ยเป็นคือนางงามเถอะเนาะแล้วล่ะนางนางความเพียบสวยๆอยู่สวยรวยอยู่ ไม่
ไม่ยังลูก
ไม่ยังเลขออกตัวใดหนูมื้อนี้
ว่าสิซื้อเลขได้ไหมเนี่ย
บ่
สิซื้อเลข50
เลขอิหยังคือสิฝันว่า50
ฝันว่าอันไอเติงไปแต่งย่ายนวล5,000ว่าซั่น
อิหยังล่ะคือเว้าน่ะ
เพิ่นเขาเอียงแล้วทำนายฝันเอ้า
ทำนายฝัน
บอกเรื่องเลขเขาทำนายฝัน
เว้าเรื่องเลขสิฟังทำนายฝันซั่นบ่หนู เอาเว้านำเพิ่นละบาด
อืม ไอ้เขียนฝันว่าลูกการมาบอกเลยอีหยัง
บรรยากาศก็หาศูนย์เนาะ
อันว่าเราฝันว่าลูกการบอกเลยเราอีหยังล่ะ94หรือ95นี่ล่ะ
อืม
ลืมฟังเราบอกจังเราว่าอีหยัง
ฮัลโหลจ้า สวัสดีค่ะ นาริตะจังพูดค่ะ
สวัสดีแม่แม่ FC ค่ะ ในโดดเด้อ วันนี้การมาแต่งผมให้อีหนูค่ะวันนี้
อืม
คือหัวเด้อวันนี้เรียนโทรศัพท์ พ่วน
คืออยู่ให้มัดดีแถวผู้นี้ที่แต่กูมื้อได้แล่นคุบเอาลางเทื่อได้จุกเดียว
เออ การมาแต่เที่ยวค่ะเพื่อนกันยังคงหกอยู่ภายในเมียนภายในมีเวลา
อืมค่าหลาน
คุณลามาอื่นคนละอีหนูกลับไปหาอีแม่ ป้าจะสิได้เมียน
ฮัลโหล ฮัลโหลจ้า
สิได้ไปต่อทะเบียนรถพร้อมได้ยัง
เออ
ทะเบียนรถกับเบิด
ขั้นไหน
อันขั้นของไอเคียน
อืม
กายแล้วได้เอฟ
เออ แต่ว่าบ่มีเวลาไปต่อติ
กายแล้ว เออ เบิ้งลูกเบิ้ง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 
เดี๋ยวจ้าหนูเดี๋ยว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 อย่าดิ้นอย่าดิ้นหนูถ้าดิ้นมันจะบ่สวยเด้ จักหน่อยก็ถักเปียได้แล้ว
โอ้ย โอ้ยภาษา
<laughs> อีกหน่อยก็ได้ถักเปียแล้ว
ดูเบิ้งกิบหนูคือสวยแต่อีแม่ซื้อกิบให้เบิ้งไว้
โอ้ยเบิ่งคุณแม่เพิ่นออนซ่อน
เปิดเอฟ
เออ
เบิดแพง
ออนซ่อนเด้เนาะสิลักไปให้ไอ้โตอยู่ เบิ่ง
อีหยังเนี่ยเขากิบเบิดแพง
เออเพิ่นงามหลายเพิ่นเอาเบิดเลยติ
เออ ดูเขาไม่มีสีเหลืองหรอฮะ
มีแต่สีชมพู
เออไม่มีสีเหลือง สีป้าชอบทำไมไม่มีคะคุณหนู เดี๋ยวป้าหากิบสวยๆก่อน นี่แต่งามๆแล้วอะไรอยู่ละกิบ
เออ
ตุ๊ตาตุ๊ตาบอก
โอ้เอาเลือกเลือกหนูสิเอาสูสิเอาหนูสิเอาอันไหน
ชื่อตาหักกันเนี่ย นี่หน่อยนี่เอฟ
อืม
ก็จะเสียถิ่มว่าโอ้ยหน่อยโพด
บ่หลมผม
เออ ลงไปใส่ให้ก่อน
ไหนคะไหนคะคนสวย อู้สวยจังเลยเลือกเองเลยหนูเลือกเองเลย เลือกเองเลยค่ะ
อืม วีไปใส่ลูกไปเลยเอาเลือกลูกเลือกเลือกกิมหรือเครื่องอะไร
เอามีแต่อันงามๆบาน
เออ
เต็มหัวแล้วเนาะหลาน ไหนอันไหนสวยคะนาริตาเลือกอันไหน ว่าคือเป็นตาหักแถละอันทั้งคุณละ โอ้รักไปให้ไอ้โตใส่บะนอนี่
ไอ้โตใส่ในเด้ออย่างลูกบ่เอาหวีมันแหลม ไหนหันหน้ามาให้แม่แม่ FC ดูสิหนูสวยหรือยัง
ไหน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 สวยหรือยังคะ สวยหรือยัง สวยงามหรอบ่งามหรอบ่เงยหน้าเบิ่งกระดู ใส่ใส่ยิ้มหวานๆเบิ่งกระด
ยิ้มหูวานหวานประสานเสียง อันผมร้านกับอะไรละขางนี่ร้ายขางนี่หน่อย
ผม เออ
มัดว่าซ้ำกัน
ผมทางหน้าอันมัดขึ้นบ่ได้ค่ะ อันผมอัน
ไล่ผมเหรอ
กำลังผมเกิดกำลังอันนั่นมัดบ่ได้
มาเลือกเอาเลือกเอาเลือกเอา
หนูเอาอันไหน
เอาที่หอดผมปลอมตะลุนี่ลูก ผมปลอมอีเมียแพ้วผ้าวะเนี่ย
ของแม่ละอันใหญ่ปานนั้น
โอ้มีแต่อันสวยๆเว้ย เด้อเดียงดังเด้อเดียงเด้อ
ใส่ใส่เงยหน้าเบิ่งกระดูสวยและบ่ จะยิ้มหวานด้วยยิ้มหวานด้วยค่ะ ยิ้มหวานแน่
อุ้ยสวยมากค่ะปรบมือด้วย สว
ใครสวยยกมือขึ้
ย เบิ้ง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 
นใครสวยยกมือขึ้น
เบิ้งปะเบิ้งเบิ้งปะโทรฟ้าโทรหานาเอเบิ้งนาเอรับโทรศัพท์บ่นอ นาเอหนูสวยเบิ้ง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 
ไหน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 
ใครเอ่ยโทรมาอยู่ มันดังอยู่มันวะ
เออเอนั่นละ
เอาไหม ป้ารุนโทรมา
ฮัลโหล เออเออ บอ
ไปอย่างปะอ้วนได้ป่ะเนี่ย
เป็นหยัง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอา ฮะ เออ
ว่าสิชวนไปอำเภอ
ไปซื้ออะไรคะ
เอาจะไปหาซื้ออันนั้นละไปหนูดาวเฮ็ดลูกชิ้นปิ้งนั่นล่ะ
ขายเดินบ่
ลองเบิ่ง
เฮ็ดขายบ่ โอ้ ไปก็ไปตัว โอ้นี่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 ปลารุ่นเบาอยู่ปลารุ่นเบาอยู่
เอาเบิ้งป่าโทรหานาเอให้อยู่เนี่ย
เออเดี๋ยวจะออกไปคุยกันอยู่ร้าน จ้าที่ล่ะไหนไปคุยกับน้าเอไปคุยกับน้าเอ
อ่ะโทรหานาเอค่ะลูก
ไป
ค่ะโทรหานาเอค่ะ
มามามา
มาค่ะโทรหาเอาเอเวลาโทรศัพท์มันใหญ่อยู่คือ
นี่ค่ะ นี่ค่ะ คนสวยคนสวยชอบนั่งตากขานี่เบิง
นาง มีอะไรกันเนาะ
คนสวยชอบนั่งตากก็สันเห็นได้เพิ่นก็มาหมุนเขาไปนั่งโหลดค่ะนี่ ดีบ่นุ่มบ่หนูเอาไปแล้ว
น้ำหยาง
นี่ไงนี่ไงเห็นไหมคะ
เฮ้ยสวยจังเลยค่ะตู้ตาตู้ตา หนูไปกินปลาใส่ไหนมาปลากินไหม จะกินงาม
นี่แต่อันน้ำงาม
เด้อเดียงดังเด้อเดียงเด้อเด้อเดียงเด้อเดียงเด้อเดียงดังเด้อเดียงเด้อเด้อเดียงเด้อ อีหมูหน่อยคนสวย ที่หนูน้อยคนสวย
เล่นแหลมเล่นอันหวีแหลม
หนูจะทางตาเจ้าของเด้อมาทางตาป่าพี่ละ
โอ้เพิ่นสิหวีจะหวีเองเพิ่นสิหวีผมเอง โอ้โอ้ยถือตาเจ้าของเด้อหนูเอ้ย โอ
โอ้ยหนูผม้ป่ามาสิมุนลูกป่าแพ้แพ้สวยๆอยู่นี่นะ
ย คนสวย คนสวยหวีผมเอง <laughs> โอ้ยโอ้ยมนเบิดแล้วเนาะผมป่าเฮ็ดให้สวยๆนั่น
หนูหนูหนู เบิ้งไปให้ถ่ายรูปเบิ้งอย่าเห็ดนาริตาอย่าเห็ดมันบ่สวยป่าสิเบิ้ง เบิ้งป่าเอาหนามาลงให้
<laughs> สวยหรือยังคะ
หนูนะนาริตะ
อย่าไปหยุมอย่าไปหยุม
เพิ่นเห็นเจ้าของเลยเห็นเจ้าของกันนะ
เห็นมีจุก
เออ
สวยไหมคะสวยไหมคะเอามาส่องกระจกนี่เร็วมาส่องกระจกนี่
เด้อเดียงดังเด้อเดียงเด้อเด้อเดียงเด้อเดียงเด้อเดียงดังเอาไอ้เอาลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดนาริตะอย่าเห็ดโอ้ยบงเนี่ยมุนออกบ่ละเอียด
มันบ่สวยอย่าไปเฮ็ด ปั๊บนั่นละลั่นปั๊บนั่นละ
มานี่มานี่ป้าไปเลยเด้อบ๊ายบาย
ไปไปไปขึ้นรถสตาร์ทรถค่ะคุณป้า
ไปเลยเด้อไปเลยเด้อ
เดี๋ยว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  นี่นี่นี่ขอหวีเดี๋ยวมาเอาหวี
หนู
พยานผ้าลม
มาหาป้า เออเบิ่ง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 
พยานผ้าลม
อย่าเอาตาใจ
<laughs>
อย่าเอาตาใจ
มันไม่สวยค่ะ
อย่าเอาตาใจมันบ่น่ารัก เอาตาใจป้ากะสิตี
นั่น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 ใครดื้อ
นานนาน
ใครดื้อคุณป้าจะตีค่ะ
ให้ดื้อป้าตีโลดเด้บ่ได้เอาตาใจเด้
เอาไว้หวีนั่นเอาไว้เอาไว้ ย่าน
เอฟเอฟผมเอฟมุนเบอร์ละเอฟ
อยากดึงออกได้ยัน
อืม
เอาเอากันแน่บาน
อืม
ป้าอ้วนเอาไปให้ไอ้โต
อ่ะใครสวยยกมือขึ้นจูด นาริตาสวยยกมือขึ้นจูดอัพปั๊บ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 
อัพ อัพ
ว้าว
อื
ไอ้ใครสวยยกมือขึ้น
ม หุ่นบางคนคำรามใส่หมู คำรามใส่หมูพุ่นนะ
เอาอีนี้ก็ใส่เสียงคือป่าหลงตาเรื่องเบิงโทนสีเดียวกันเลยอย่างนะ เอาอย่าง
เอา ไปออกไปสิ ออกไปสิ
ปวดขา
ลูกก็สิบ่ได้บ่
เออลูกกับสิว่าได้ปวดขา
อัน ให้การนะครับ อันของอัน
บัมบัมบัมค่ะเดี๋ยวเอาไว้ซ้ำนี่ก่อนเนาะค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ป้าแจ๋วน้องนาริตาด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายนาริตาบ๊ายบายค่ะลูก
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายเอียบบ๊ายบายจ้าจุ๊บจุ๊บ โทรศัพท์อ่อนสิรุ่น